Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว พระเจ้าจะไม่ละทิ้งเรา ฮีบรูบทที่ สิบสาม ข้อที่ ห้า ท่านอย่าเป็นคนเห็นแก่เงิน จงพอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่ เพราะว่าพระองค์ได้ตรัสว่าเราจะไม่ละท่านหรือทอดทิ้งท่านเลย ในโลกนี้ผู้คนมากมายมีชีวิตเพื่อเงิน ทำทุกอย่างเพื่อเงิน และขายชีวิตจิตวิญญาณให้กับเงิน ความโลภจะล่ามหัวใจเราไว้กับโลกใบนี้ ทำให้เราหวั่นไหวเมื่อไม่มี แต่พระเจ้าสัญญาอย่างมั่นคงจากพระบัลลังก์ของพระองค์ว่าเราจะไม่ละไม่ทอดทิ้ง นี่คือถ้อยคำของพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อ พระเจ้าผู้ทรงทำตามที่ทรงสัญญาเสมอ พระเจ้าต้องการให้เราพอใจสิ่งที่เรามีอยู่ ไม่ใช่ในสิ่งที่เราไม่มี เมื่อเราวางใจและพอใจในพระองค์ แม้เราจะไม่มีทรัพย์สมบัติหรือชื่อเสียงในโลก เรายังมีมาก เพราะเรามีพระเยซู แต่ถ้าใจเรายึดมั่นในพระสัญญาของพระเจ้า เราจะมีความมั่นคงในยามที่ทุกสิ่งสั่นคลอน บางครั้งดูเหมือนว่าพระเจ้าเงียบ บางคืนเราร้องไห้โดยไม่รู้คำตอบ แต่จงจำไว้ พระองค์ทรงอยู่ตรงนั้น พระองค์ไม่ทอดทิ้ง แม้คนจะหนีหายจากท่านไป แม้สถานการณ์จะเปลี่ยน พระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลง เมื่อศัตรูมากระซิบว่าเจ้าถูกลืมแล้ว ให้เราตอบกลับด้วยพระคำนี้ว่า ไม่ พระองค์ทรงสัญญา เราจะไม่ละท่าน ไม่ทอดทิ้งท่านเลย พระองค์ไม่เคยผิดคำสัญญา ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ